สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลทางบัญชีเกี่ยวกับระบบเช็คและเงินฝากธนาคาร ซึ่งเป็นการบันทึกตามโจทย์กิจกรรมเสริมทักษะหน่วยที่ 11 วันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ จัดทำใบนำฝากเลขที่ 002 เพื่อนำฝากเช็คเข้าบัญชีออมทรัพย์ของบริษัท เป็นเช็คของบริษัทอินทิเกรตเลขที่ 100711 ธนาคารกรุงไทยสาขาสาทร เช็คของบริษัทนวัตกรรมไทย เลขที่ 812201 ธนาคารธนชาตสาขารามคำแหง และเช็คของบริษัทสยามเทค เลขที่ 784012 ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาดุสิต เช็คผ่านทุกฉบับนะคะ เพราะฉะนั้นการบันทึกรายการในโปรแกรม Smartbiz เป็นยังไงเราไปดูกันนะคะ ที่หน้าต่างโปรแกรมบัญชีนะคะ เราอยู่ที่ระบบเช็คและเงินฝากธนาคาร เลือกเมนูบันทึกใบนำฝากเช็คเข้าธนาคารค่ะ แล้วเลือกสมุดบัญชีออมทรัพย์นะคะ เราสามารถพิมพ์เลข 002 ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะกดจุด แล้วก็ไปเลือกตรงฐานข้อมูลของเรานะคะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพิ่มนะคะ วันที่ 15/11/63 เลขใบนำฝากคือ 002 หมายเหตุนำฝากเช็คค่ะ เราก็เลื่อนมาตรงช่องด้านล่างนี้นะคะ ใส่เลขที่เช็คค่ะ เราสามารถพิมพ์เลขที่เช็คลงไปหรือกดจุดแล้ว Enter แล้วไปเลือกเลขที่เช็คในฐานข้อมูลได้นะคะ ก็จะเป็นเช็คเลขที่ 100711 รายการแรกนี้นะคะ Enter เลือกมาค่ะ เป็นของบริษัท Integrate นะคะ ถัดไปค่ะบรรทัดที่ 2 ใส่เลขที่เช็คหรือไปเลือกรายการเช็คตรงนี้นะคะ 812201 ค่ะ Enter ค่ะ ถัดมาเช็คใบที่ 3 นะคะ เป็นเช็คเลขที่ 784012 เมื่อเราได้เช็คมาทั้ง 3 ฉบับเรียบร้อยแล้วกด F10 ค่ะ โปรแกรมก็จะไปลงบัญชีให้ที่สมุดรายวันทั่วไปนะคะ โดยเดบิตเงินฝากออมทรัพย์ เครดิตเช็ครับรอนำฝากทั้ง 3 รายการนะคะ การบันทึกแบบนี้เนื่องจากว่าตอนที่เราสร้างบริษัทไว้ครั้งแรกเราระบุว่าให้บันทึกรายการแบบแตกรายการตามเช็คนะคะ กด F10 บันทึกค่ะ เสร็จแล้วก็ Escape ออกไปนะคะ ต่อไปเราก็จะทำรายการเช็ครับที่ผ่านนะคะ โดยมาที่เมนูบันทึกเช็ครับที่ผ่านค่ะ หรือถ้าเปิด Workflow ก็คือเลือกเมนูบันทึกเช็ครับที่ผ่านเช่นเดียวกันนะคะ แล้วเราต้องไปเลือกธนาคารก่อนนะคะ ธนาคารที่เราเอาเช็คไปเข้าไว้นะคะ ก็คือธนาคารของเรานั่นเอง เป็นธนาคารกรุงไทยค่ะ เราก็เลื่อนไปหาชื่อธนาคารกรุงไทยนะคะ แล้วก็เลือกสมุดเงินฝากธนาคารที่เราใส่เช็คเข้าไปนะคะ ก็คือบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของเรานะคะ Enter เลือกค่ะ แล้วกดโอเคนะคะ เราจะเห็นมีเช็ค 3 ฉบับที่เรานำฝากไว้เมื่อกี้ คลิกเครื่องหมายถูกในกล่องนี้นะคะ แล้วก็ใส่วันที่เช็คผ่านค่ะ ก็คือวันที่ 15 1163 ใส่แล้วกดโอเคค่ะ กด Enter อีกครั้งหนึ่งนะคะ สถานะเช็คใบนี้ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกกล่องที่ 2 นะคะ เช็คอีกฉบับหนึ่ง ผ่านวันเดียวกันค่ะ 15 11 63 นะคะ Enter ค่ะ โอเคค่ะ ถัดไปนะคะ เช็คใบที่ 3 ค่ะ วันที่เช็คผ่าน 15 11 63 กดโอเคค่ะ แล้ว Enter ค่ะ เราก็บันทึกสถานะเช็คผ่านครบทั้ง 3 ใบแล้วนะคะ กด Escape ออกค่ะ แล้ว Cancel ค่ะ